ถ้าคุณพ่อคุณแม่กังวลว่าลูกจะเรียนแล้วเรียนไม่ต่อเนื่อง ยกเลิกคลาสกลางคัน เรียนแล้วเสียเงินฟรี ลองฟังคลิปนี้ดูครับ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้เด็กส่วนใหญ่ เรียนกับเราแล้วไม่อยากเลิกคอร์สอยากเรียนต่อ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเด็กส่วนใหญ่ที่ไปเรียนสักที่หนึ่งแล้วอยากเลิกเรียนนะครับ มันเกิดจากการที่เขาไม่รู้สึก belonging เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสถานที่และบุคคลคุณพ่อคุณแม่ เช่น คุณครูตอนนี้หนูอยากเล่นเกมอ่ะ ก็พูดไม่ได้ เพราะบางทีครูก็อาจจะดุบ้าง หรือครูก็อาจจะแบบไม่ให้เล่นต้องเรียน อันนี้เธอมาเรียน สิ่งเหล่านี้แหละครับ มันทำให้เด็กหลายคนเรียนสักที่ที่หนึ่งแล้วรู้สึกว่าไม่อยากเรียนต่อ แต่กับที่ FISHSIX ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ เด็กส่วนใหญ่มาเรียนแล้วจะอยากเรียนต่อ เพราะคุณครูของเราถูก train ให้สร้างบรรยากาศเหล่านี้ได้ครับคุณพ่อคุณแม่ ตัวอย่างเช่นเลยครับ first impression คุณครูของเราถูก train ให้หาเรื่องคุยกับเด็กในสิ่งที่เด็กสนใจได้ อีกเทคนิคหนึ่งที่เราใช้คือ small step กับ context based learning ครับ คือเราจะไม่ได้ยัดเนื้อหาหนักๆทีเดียวทั้งก้อนครับ แต่คุณครูจะแบ่งเป็นก้าวเล็กๆ ที่เข้าใจได้ง่าย พร้อมกับเล่าเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับสิ่งรอบตัว เช่น เชื่อมโยงกับการซื้อของ เชื่อมโยงกับการไปเดินป่า แบบนี้เด็กจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น เห็นภาพได้ง่ายขึ้น อีกเทคนิคหนึ่งครับคือ active recall และ explain back นะครับ คือเวลาเด็กทำโจทย์นะครับ มันไม่ได้จบแค่เด็กทำโจทย์ได้นะครับ เด็กต้องสามารถอธิบายโจทย์ที่เขาทำออกมาเป็นขั้นตอนให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายด้วย ถ้าเด็กอธิบายแต่ละขั้นโดยละเอียดให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายจริงๆอะครับ นั่นแปลว่าเขาเข้าใจมันจริง ๆ อีกเทคนิคหนึ่งก็คือ positive learning loop ครับ เราอะครับ เวลาเรียนอะไรคุณพ่อคุณแม่มีไหมวิชาที่เราชอบ จริงๆมันไม่ได้อยู่ดีชอบนะครับ มันเกิดจากการที่เราอะเคยทำแล้วดันทำได้ดี ดันได้คะแนนเยอะ พอได้คะแนนเยอะเกิดความรู้สึกอะไรครับ ภูมิใจครับ ซึ่งสำคัญมากที่คุณครูจะทำให้ครั้งแรก ๆ เป็นครั้งที่ตั้งต้น loop ที่ดี เพื่อสร้างโมเมนตัมของไอ้ positive learning loop เนี้ยให้เกิดขึ้นได้ง่าย อีกเทคนิคหนึ่งที่เราใช้คือการ personalize กับเด็กครับ เด็กทุกคนนะครับมีจังหวะเป็นของตัวเองครับ บางคนชอบการค่อยเป็นค่อยไปอธิบายแบบละเอียด บางคนชอบความเร็วเข้าใจได้เร็ว เด็กแต่ละคนมีความ personalize แตกต่างกันครับ วิธีในการขึ้นรูปเด็กมันเลยต้องใช้เทคนิคที่แตกต่างกันครับ เราพยายามดูว่าน้องชอบอะไร น้องสนใจอะไร น้องดูการ์ตูนเรื่องอะไรหรอ น้องอ่านการ์ตูนเรื่องนี้หรอ สิ่งเหล่านี้ครับ เป็นเทคนิคที่เราใช้ในการเข้าหาเด็กครับ แล้วทำให้เด็กรู้สึกว่าเขาไม่ได้กำลังเจอกับครู แต่เขากำลังเจอกับพี่คนหนึ่งที่ใจดีกับเขามากๆ ทั้งหมดเนี้ยครับ หลากหลายวิธีการที่เรามาทั้งหมดนะครับ มันเป็นเหตุผลว่าทำไมเด็กที่เรียนกับเราถึงติดเรามากๆ และอัตราการยกเลิกคอร์สระหว่างการเรียนน้อยมากๆ ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วรู้สึกสนใจอยากลองดู ยังไงก็สามารถมาทดลองเรียนก่อนได้ครับ ถ้าทดลองเรียนแล้วชอบก็ค่อยสมัครเรียนทีหลังได้ สนใจก็ทักมาพูดคุยกับคุณครูของเราที่ช่องแชทได้เลยครับ